ต้นไม้นั้นมีคุณค่าเด็กๆจ๋าโปรดอย่าทำลาย ช่วยกันรักษาเอาไว้ ช่วยกันรักษาเอาไว้ โปรดอย่าทำลาย ช่วยกันดูแล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเอิญนะคะ เอ๊ะเด็กๆทราบกันไหมว่าเพลงที่ครูเอิญท่องไปเมื่อกี้เกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้นั่นเองค่ะ วันนี้ครูเอิญจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง การบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ เอะจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการรักษาต้นไม้กันค่ะเด็กๆ เด็กๆ คนไหนรู้ไหมคะว่าการรักษาต้นไม้มีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ การรักษาต้นไม้นะคะมี 1 นั่นก็คือการรดน้ำค่ะเด็กๆ การรดน้ำนะคะจะทำให้ต้นไม้นะคะเจริญงอกงามค่ะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆ คนไหนรดน้ำมากไปหรือน้อยไป ก็อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ 2. การพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า กำจัดศัตรูพืช สิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆ จะทำให้ต้นไม้นะคะ เจริญงอกงาม การใส่ปุ๋ยนะคะจะทำให้ต้นไม้เติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ เด็กๆ แล้วก็การกำจัดแมลงนะคะ เด็กๆ จะทำให้ไม่มีแมลงนะคะ มากวนใจต้นไม้เรา แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราสวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ฟังด้วยนะคะ และเด็กๆ เวลาฟังเพลงแล้ว เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ คนไหนฟังเพลงแล้วเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลง เด็กๆ สามารถถ่ายคลิปและส่งมาในไลน์ให้คุณครูเบล คุณครูหมวย และคุณครูเอิญได้ดูด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นชอนไชใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พื มีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอเพลงส่วนประกอบของพืชไป ในเนื้อเพลงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พูดถึงเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ ในเพลงนะคะก็จะมีท่าทางค่ะเด็กๆ ในการทำท่าทางตามส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ค่ะ วันนี้นะคะครูหมวยก็จะให้เด็กๆค่ะ ได้อัดคลิปวิดีโอนะคะทำท่าทางตามคลิปวิดีโอในเพลงค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่อัดคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งเข้ามาทางไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ